สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะวันนี้นะผมก็จะมาเปิดกาช่า ID 3 กันนะครับก็คือว่า ID 3 เนี่ยทุกคนก็เคยจะเห็นผ่านๆมาแล้วนะที่ว่าผมเปิดแพ็ค89 บาทแล้วก็สอนไปวิธีการหาตัวโหดภายใน 5 นาทีนะID เนี่ยก็เล่นมาตั้งแต่วันที่ 30 นะครับก็ตอนนี้เนี่ยวันที่ 1 นะก็ผ่านมา 3 วันแล้วนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวมาเปิดกาช่ากันเลยนะครับ มาผมอยากได้ชินจังมากนะทุกคนเพราะว่าชินจังเนี่ยมันเป็นตัว damage นะครับ skill มันเนี่ยลึกถึง 550 จุดเลยนะแล้วก็ยืนไกลด้วยโอเคชินจังต้องมาแล้วแหละถ้าเกิดใครเปิดได้ชินจังเนี่ยก็เริ่มเล่นได้เลยนะครับ ชินจัง โอ้โหผ้าคลุมชมพูเอาไปคุมอะไร ขอดีชินจังฮิมาวาริก็ได้นะเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวที่โหดสุดแล้วในรอบนี้นะครับโอเคขอแค่2ตัวนี้ก็พอแล้วและจากนั้นจะได้ไปเปิดเกียร์นะครับผมขอโอ้ ล็อกเกอร์ชาอะไรครับเนี่ยผมอยากได้ชินจังนะโอเคชินจังนะขอชินจังนะทุกคนถ้าเกมเขาให้ผมก็จะหยุดเลยโอเค มาครับผมก็รอให้กบมันอ้าปากนะอ้าปากมาแล้วแล้วไงต่อก็ปล่อยมาปุ๊บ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 แล้วก็จากนั้นเขาก็จะปล่อยชินจังให้ผม โอ้โหฮิเมะ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะ7ดาวโอ้มาตั้งแต่ยุคไหนมูลหมูป่าอะไรครับเนี่ย โอ้พิโก้7ดาวล้วนเลยว่ะทุกคนโอ้โหผมว่าเกลือแล้วแหละจังหวะเนี้ยพอเลยครับผมทุกคนโคตรจะเกลือโอ้โหมาเป็นแบบว่าร่างธรรมดาแล้วก็ร่างอัลต้าจะบ้าหรือเปล่าไอ้ชายโอ้โห มาครับผมกดอีกรอบนะ โอเคทุกคนผมอยากได้ชินจังนะคือแบบว่าชินจังเนี่ยมันเป็นตัวแบกได้นะทุกคนเพราะว่าเป็นตัวแบบว่าสายว่องไวไงแล้วก็มี damage ที่ดีนะยืนไกลด้วย โอ้โห แม่งมา2รอบอะ หัวขโมยขโมยชินจังมาดิถ้างั้นอะ ตัวนี้ก็เอาไว้ไต่หอได้นะทุกคนโอเคเรือเป็ดกากนะครับไอตัวนี้กากไอนี่ก็กากนะครับผมโอเคทุกคนมา ผมขอชินจัง ขอเธอนะชินจังตัวเดียวพอ โอเคทุกคน คือผมอยากแบ่งอุ้ยชินจังโอเคครับผมทุกคนได้ชินจังแล้วกำลังจะบอกเลยนะว่าถ้าได้เลยก็จะแบบว่าไปแบ่งเปิดเกียร์นะโอเคได้ชินจังนะครับผมทุกคนพอใจและได้ชินจังนะภายใน900รูบี้นะโอเคทุกคนที่มาวลิมาแถมไหมมาแถมไหมโอ้ พอครับผมมาก็อย่างน้อยได้ชินจังมานะทุกคนถือว่าดีมากนะเพราะว่าไม่ต้องไปเปิดถึงแบบว่า1000 up นะ โอเคตอนนี้เนี่ยก็เปิดไป3รอบนะก็จะเป็น900รูบี้นะ นี่ครับผมใส่ชินจังเลยนะเพราะว่าเนี่ยชินจังมันแบบว่าเป็นตัวแบกได้นะ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยตัวเล่นของผมก็มีประมาณนี้นะคือโหดแล้วแหละสำหรับ ID 3นะ มาครับผมเดี๋ยวผมก็จะไอ้นี่นะดูนะเกียร์เนี่ยเกียร์เขาก็แบบเป็นการเพิ่มโอกาส3อันนี้นะถือว่าดีนะทุกคน3อันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดในรอบนี้แล้วนะโอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไอ้นี่บอกเลยนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคนโอเคแต่ว่าขอยัดตัวละครก่อนนะให้มันเป็นแบบว่าเวล140นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยยังอัปเกรดไม่ได้นะเพราะว่าวัสดุยังไม่พอ โอเคครับผมใส่ ตัวย่อยใส่เป็นพ่อชินจังก็ได้นะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยยังไงเดี๋ยวผมก็หามาเพิ่มได้นะโอเคครับผมยัดไปเลยนะจัดไปแล้วก็กดไปเลยครับผม 15,000 แต่ว่าคือผมเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะทุกคนว่าทำไมผมถึงไม่นี่เพราะว่าผมเนี่ยไม่แบบว่าไม่ได้เก็บ P100 นะโอเคครับผมทุกคนเมื่อกี้มันก็หลุดไปนะโอเคเพราะว่าแอปมันชอบเด้งนะ นี่นะครับผมสำหรับของตัวชินจังเนี่ยคือ skill 2เนี่ยมันไกล550จุดเลยนะ โอเคแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับผมทุกคนคือใครที่เปิดได้เนี่ยก็เริ่มเล่นได้เลยส่วนห้องทดลองลับเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมาอัปเกรดตรงห้องผลิตวัตถุดิบเนี่ยให้มันเป็นเลเวล6ก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ผลิตได้ถึง2ช่องจากนั้นเนี่ยก็ไปอัปเกรดห้องแปรรูปคริสตัลนะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้แบบว่าได้แร่เวลาย่อยมากขึ้นนะจัดไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะมาที่ห้องทดลองลับกันด้วยเพราะว่าห้องทดลองลับเนี่ยมันสามารถให้กบเราได้นะครับผมโอเคแล้วก็จากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ย ไปหา add เพื่อนนะครับผมก็คือ add ทั้งเพื่อนที่เขาเล่นเกม LineRangers แล้วก็ไม่ได้เล่นนะเพราะเราเนี่ยจะได้100 ruby แล้วก็จะได้ส่งค่า F ให้เพื่อนได้ด้วยนะ จัดไปครับและจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเคลียร์ stage หลักกันนะครับผมทุกคนเพราะว่า stage หลักเนี่ยมันก็จะนี่นะ เมื่อกี้ quest ของผมเนี่ยมันก็คือมันเหลืออีกแค่2วันนะก็จะได้แบบว่า100 ruby มาเพิ่ม stage หลักก็อย่าลืมมาเคลียร์ด่าน193นะครับจะได้ไอเทมหน้าใหม่นั่นเองซึ่งไอเทมหน้าใหม่เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ไอเทมได้นานขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น stage พิเศษให้ดูเลยแล้วกันนะทุกคนว่าแบบว่าเวลาเรา ผ่านด่าน193แล้วมันจะผ่านง่ายขนาดไหนก็เล่นด่าน5ไปเลยแล้วกันนะโอเคครับผมทุกคน ก็เราเนี่ยต้องเลือกเพื่อนด้วยนะเนี่ยผมก็จะใช้เพื่อนนะนี่ครับผมเราก็ต้องเปิดหานะโอเคเนี่ยทีมเขาเนี่ยก็มีตัวโหดนะผมก็ใช้ไปเลยนะครับผมโอเคจากนั้นเนี่ยเราก็ให้กดอมตะแล้วก็ลงเพื่อนนะครับผมเพราะว่าจะได้ save เวลาเพื่อนตายเนี่ยเผื่อบางทีเนี่ยเรากดไม่ทันไงเราต้องกดอมตะก่อนแล้วก็กดเพื่อนนะโอเคก็จะประมาณนี้นะ step การเล่นของผู้เล่นใหม่เวลาที่เราเนี่ยเล่น stage พิเศษนะครับ จากนั้นนะครับก็กด freeze ไปเลยนะเวลาที่ไอเทมอมตะของเราเนี่ยมันหมดแล้วนี่ครับผมเห็นไหมทุกคนก็จะประมาณนี้นะง่ายๆเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมขนาดผมเล่นวันที่30นะผมก็เก็บ ruby มาเนี่ยได้ 1,800 แล้ว แต่ว่าผมไม่เปิดกล่องการันตีนะเพราะว่าผมเนี่ยคือต้องการเปิดเกียร์ด้วยเพราะว่าเกียร์เนี่ยเราก็ต้องเน้นมีด้วยนะเพราะว่าจะได้เอาไปเล่นได้ใน stage พิเศษแล้วก็พวก PVP กันนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมนี่ชินจังของเราก็ยืนไกลนะทุกคนปลาโชโกบิใช่ไหมที่แบบว่าชินจังเนี่ยเขาชอบกินนะ นี่ครับผมปลาไปเลยนี่แน่นี่แน่ปลาเอ้ยเดี๋ยวเห็นไหมสายตูดด้วยดุกดิกดุกดิกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะเก็บวัสดุในการอัปเกรดเนี่ยให้เป็นร่าง ultra นะครับ ชนะแล้วเย้แล้วเดี๋ยวก็กดไปเลยครับผมรางวัลโอ้โหได้ rune แห่งผู้พิชิตนะโอเคครับผมก็ step การเล่นก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ เราเนี่ยเก็บ ruby เสร็จก็ไปเปิดหา Ranger นะครับภายใน900นะถ้าเกิดว่าใครได้ตัวแบก2ตัวเนี่ยอย่างชินจังแล้วก็เป็นพวกเคหรือว่าจะเป็นชินจังฮิมาวาริเนี่ยก็เริ่มเล่นได้เลยนะครับผมทุกคนโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ